อันนี้ครับซานิดีกว่าจะฝากผลงานอะไรของตัวเองไหม
ก็ฝากแบบว่าถ้าเห็นที่เล่นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะบอกว่าที่จริงชอบมากๆนะคะถ้าเกิดมีผู้จัดคนไหนสนใจนะคะอะไรก็ได้นะคะ บทอะไรก็ได้ตอนนี้หนูรับหมดเลย
เอาละค่ะวันนี้นะคะได้รับความสนุกสนานมาฝากกันเพียบเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษที่มาร่วมสร้างความสนุกสนานแล้วก็สดใสกับเรานะคะคุณน้ำระพีพัฒน์คุณชมพู่และก็คุณแจ๊สชวนชื่นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับรายการจันทร์พันดาวของเราก็ขออวยพรให้น้องซานินะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะพวกเราเป็นเหมือนพี่ๆในวงการนะครับที่อยู่ในวงการบันเทิงขออวยพรเลยให้ซานิเนี่ยได้พบเจอแต่งานที่ดีสนุกสนานกับงานและก็ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้นะครับให้แฟนๆได้กรี๊ดเสียงดังๆอย่างนี้ ขอให้มีเสียงกรี๊ดดังๆสำหรับซานินิภาภรณ์อย่างนี้ตลอดไปขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะมาถึงช่วงคำถามท้ายรายการค่ะคำถามวันนี้นะคะเกี่ยวกับชื่อของน้องซานิ
ครับ
คำถามมีอยู่ว่าชื่อซานิแปลว่าอะไรค่ะผู้ที่ตอบถูกเป็นสายแรกภายใน10 นาทีนี้นะคะจะได้รับสร้อยพร้อมจี้เพชร Twister Collection จาก Modern Diamond มูลค่า 20,000 บาทค่ะรีบโทรเข้ามาค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากชมรายการของเราแบบย้อนหลังนะครับคลิกไปเลยครับที่ chanpandao.manytv.com ครับ
สำหรับวันนี้เวลาของจันทร์พันดาวหมดลงแล้วกลับมาสนุกสนานแล้วก็มีเสียงฮาแบบนี้ได้อีกในค่ำคืนวันจันทร์หน้าเวลาดีๆ5 ทุ่มนิดๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องบอกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากฟังเพลงแบบว่าอโนนี้คิกขู่อะไรอย่างงี้บ้างได้ไหมเพราะว่าร้องแต่เพลงล็อก
อ้าว Nobody
อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่อะไรหรอกวงอะเขาจะเครียดหรือเปล่า
อย่าดูถูกวงดิฉัน
อย่าดูถูกวงที่หน้าตา
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나는 사치요니 아니면 지요. I want nobody, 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 nobody.